ดูผลงาน นวัตกรรมของเด็กๆแล้วอาจารย์คิดว่ายังไงคะในการเรียนรู้แบบ Active Learning GPAS 5 Step เนี่ยค่ะ
ครับก่อนอื่นต้องสวัสดีสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ ขออนุญาตที่จะแนะนำตัวเองนิดนึงนะผมรองอาจารย์ดร.วินัย พูลศรีปัจจุบันเป็นคณบดี คณะศึกษาศาสตร์และพัฒนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ และก็อีกตำแหน่งหนึ่งนะที่ขับเคลื่อนในด้านการศึกษาเป็นรองประธานสภาครุศาสตร์ สภาคณบดีครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์แห่งประเทศไทยนะในปัจจุบันนี้ ส่วนในเรื่องการเยี่ยมชมเมื่อกี้มีโอกาสได้เยี่ยมชมนะครับหนึ่งก็คือรู้สึกประทับใจ นะฮะว่า ประเทศไทยเราไม่คิดว่าเด็กเยาวชน นะจะมีความรู้ความสามารถนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะผมคิดว่า เราต้องปรับ แล้วก็ต้องรีบที่จะให้เยาวชนเราเนี่ยได้เตรียมการนะครับอาจจะต้องพูดถึงผู้ใหญ่ในวงการศึกษานะครับหรือแม้กระทั่งประเทศชาติหรือว่าจุดเริ่มต้นเนี่ย เราจะต้องให้ความสำคัญกับเด็กและเยาวชนนะที่มีความรู้ความสามารถและก็ที่สำคัญวันนี้สถาบัน พัฒนาคุณภาพวิชาการ ได้ สร้างโอกาส ได้จุดประกายนะครับอันนี้ต้องขอบคุณทางพว.นะครับแล้วที่สำคัญให้มีกระบวนการคิด ที่เป็นระบบ นะครับเรียนรู้เรื่องระบบ Active Learning ให้เข้าใจในบริบทของการจัดการเรียนการสอน ผม มีโอกาสมาเป็นประธานในการเปิดงานวันนี้ก็อยากจะขอบคุณสื่อมวลชนอยากจะขอบคุณกระทรวงศึกษาธิการ สพฐ.สำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานอยากขอบคุณ ผู้อำนวยการทุกสถาบันที่ส่งนักเรียน ให้โอกาสนักเรียน สร้างนวัตกรรมใหม่ๆสิ่งใหม่ๆผมคิดว่าประเทศไทยเป็นโอกาสที่สำคัญที่จะพลิกโอกาส ที่จะก้าวเข้าสู่มิตินวัตกรรมทางการศึกษา ให้ได้อย่างแท้จริงแล้วก็เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่ม ทั้งชีวิตและจิตใจให้เด็กนะแล้วก็ที่สำคัญเรื่องของคุณภาพการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ระบบ Active Learning เนี่ยมันเป็นสิ่งที่นำเอาหลักการทฤษฎีไปสู่การปฏิบัติได้อย่างแท้จริงและก็มีคุณภาพมากขึ้นอันนี้ก็อยากจะเรียนสื่อมวลชนนะครับแล้วที่สำคัญผมอยากให้กระจายข่าวนิดหนึ่งว่า วันนี้ประเทศไทยเราไม่แพ้ใครในโลกในเรื่องนวัตกรรมนะระบบการคิดกระบวนการคิดนะตรงนี้ผมก็อยากจะฝากทุกท่านนะได้สานต่อเพื่อความยั่งยืน เพื่อความยั่งยืนผมเน้นว่าเพื่อความยั่งยืนนวัตกรรมใหม่ๆเพราะว่ารุ่นต่อรุ่นเด็กเยาวชนเราจะคิดต่อ นะคิดต่อยอดครูบาอาจารย์ก็จะคิดต่อยอดให้อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญและที่สำคัญก็จะเติมความว่าอนาคตความยั่งยืนของอนาคตนะความยั่งยืนของนวัตกรรมทางการศึกษาใหม่ๆอันนี้ขอบคุณมากครับ
ค่ะอาจารย์คะคิดว่าการศึกษาในอนาคตของประเทศไทยน่าจะต้องมาในรูปแบบไหนคะ
อะไรนะ
การพัฒนาการศึกษาในอนาคตของประเทศเนี่ยน่าจะออกมาในรูปแบบไหนคะ
คือในตัวผมเองนี่นะ ผมดูแล ระบบการศึกษาอยู่เหมือนกันนะเป็นพลังหนึ่งนะครับทีนี้ถ้าดูต้นแบบเนี่ย ผมพยายามที่จะทำต้นแบบนะเนื่องจากว่าผมผลิตครูผลิตนักการศึกษา นะครับที่คณะผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่รากหญ้าเลยนะผมใช้ concept ว่า lifelong learning ผมผลิตคนให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เนี่ยตั้งแต่ก่อนปฐมวัย ปฐมวัยปฐมศึกษามัธยมศึกษาอุดมศึกษา ตรีโทเอกและที่สำคัญ ผู้สูงอายุ ซึ่งผมมีหลักสูตรในการเรียนการสอนทีนี้ในส่วนของผมเนี่ยผมพยายามที่จะทำต้นแบบที่ดีเหมือนกับที่สถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการได้ทำวันนี้ ผมก็เลยทำต้นแบบที่คณะศึกษาศาสตร์และพัฒนาศาสตร์ไว้ว่าเป็นนวัตกรรมทางการศึกษาซึ่งตอนนี้ผมมีทั้งหมด 11 ศูนย์ ซึ่งเป็นการนำเอาองค์ความรู้ ในศาสตร์ต่างๆในคณะเนี่ยมาเป็นโมเดล และผมก็ได้รับ ความกรุณาจากท่านอธิการมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นะ ได้ช่วยทำนะได้ช่วยสร้างทุนให้เติมทุนให้เพื่อทำวิจัย และผมก็สร้างโมเดลทางการศึกษาไว้ที่สาธิตเกษตรกำแพงแสนนะครับว่า เป็นโมเดล scale up นะครับก็จะบอกว่าช่วงชั้น ปฐมวัย ประถมต้นประถมปลายมัธยมต้นมัธยมปลายพอเขาจบจากช่วงชั้นเนี่ยรูปลักษณ์ ภาพลักษณ์หน้าตาเขาจะเป็นยังไงจะมีตัวชี้วัดเลยเป็นเชิงวิชาการ ส่วนระดับอุดมศึกษาคณะของผมเนี่ย ใช้ Scale Up Plus Model นะเพื่อตอบโจทย์ผมทำเป็นโมเดลทำงานวิจัยนะครับแล้วก็เป็นการพัฒนาต่อยอด นะเพื่อที่จะใช้โมเดล Scale Up ผมเนี่ย ไปตอบโจทย์การยกระดับคุณภาพการศึกษาหรือใช้คำว่านะ เอฟเฟก ทั้ง 7 หมวด แต่จุดที่ผมเน้นที่สุดก็คือเรื่องของกระบวนการคิดการมีส่วนร่วม แล้วก็ที่สำคัญผมใช้เป็นหมวดที่ 7 เป็นตัวผลลัพธ์นะ หลักการมีส่วนร่วมของผมเลยตั้งแต่เด็กครูบาอาจารย์ศิษย์เก่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะที่มาร่วมระดมแนวคิดแล้วก็ทำเป็นโมเดล scale up ขึ้นมานะตอนนี้ก็ คิดว่ากำลังเผยแพร่นะทั่วๆไปนะถ้ามีโอกาสก็เรียนเชิญที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับอันนี้ก็อยากจะเรียนทุกท่านนะครับว่าเราพยายามเติมนะผมไม่ได้เติมแค่ในมหาลัยผมในโรงเรียนสาธิตเกษตรกำแพงแสนเท่านั้น ผมยังพยายามกระจายสื่อสารไปยัง โดยใช้นะในตัวเองที่เป็นกรรมการบริหารสภาคณบดีครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์แห่งประเทศไทยเพื่อ นำสิ่งเหล่านี้ ไปถ่ายทอดให้กับสถาบันอื่นๆ และอีกส่วนหนึ่งเนี่ยผมมีโอกาสได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระกนิษฐา ที่ผ่านมานะ แล้วก็พระองค์ก็ทรงตรัสว่า ฝากความเป็นห่วงเป็นใยเรื่องการศึกษา เพราะว่าครูถือว่าเป็นหัวใจสำคัญ ในการที่จะประคับประคองหล่อหลอมเยาวชนของชาตินะโดยเฉพาะชายขอบพระองค์ก็อยากจะ เป็นห่วงเป็นใยเยาวชนของชาติทำยังไงถ้าเกิดว่าวงการศึกษา ที่จะสามารถขับเคลื่อนให้เป็นรูปธรรมได้ อันนี้พระองค์ก็ย้ำแล้วย้ำอีกนะเป็นห่วงเป็นใยนะฮะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะกราบเรียนสื่อมวลชนนะฮะได้ทราบนะพระองค์ก็ทรงเป็นห่วงนะในระบบการศึกษาของไทยสูงมากนะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่สำคัญ ที่ทางสถาบันพัฒนาวิชาการเนี่ยได้คิด ได้ร่วมมือกับสถาบันอีก8สถาบัน และก็ได้ร่วมกับโรงเรียนต่างๆทั่วประเทศเนี่ย นะอย่างน้อยก็เป็นแรงบันดาลใจเป็นการจุดประกายเป็นต้นแบบนะฮะ นั้นก็ต้องบอกว่าบางครั้งตัวอย่างที่ดีมันมีค่ามากกว่าคำสอนอีกอันนี้ก็อยากจะกราบเรียนท่านประมาณนี้นะครับ มีประเด็นอื่นอีกไหมครับ ครับผม